สำหรับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่เมืองฉางซานะครับประเทศจีนอยากแนะนำร้านอาหารลักษณะนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็น Food Street นะครับ ที่เราหากินง่ายๆครับตามท้องถนน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีเป็น เหมือนเป็นทำเลที่รู้กันนะครับว่าซอยนี้จะมีร้านอาหารแบบ ลักษณะนี้ตั้งอยู่นะครับแต่จริงๆมีทุกเมืองนะครับแทบจะทุกหัวถนนซะด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่า จะไม่ได้แบบว่าวางเกลือแทบจะ ทุกจุดแต่ว่าเขาจะมีแหล่งของเขานะครับ ก็ในซอยนี้เนี่ยเขาจะมีร้านแบบนี้อยู่หลายร้านนะฮะก็เราก็เลยมาลองกินกันสักร้านหนึ่งนะครับ ก็จะลักษณะของร้านอาหารแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบ ไม้เสียบครับไม้เสียบอาหารแล้วก็เอาไปนึ่งบ้างเอาไปย่างบ้างนะครับวางไว้ที่หม้อเนี่ยฮะ แล้วก็แต่ละไม้เนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์ไว้นะว่า ไม้ไหนราคาเท่าไหร่นะครับจะมี2แบบไม้ที่เป็น ทาด้วยสีแดงเนี่ยจะราคา2หยวนครึ่ง ส่วนไม้ที่ไม่ได้ทาสีเนี่ยก็จะราคา1หยวนนะฮะแล้วก็จะมีไอ้ที่เป็นพิเศษก็คือตรงนี้นะฮะก็ สามารถ บอกเขาได้นะครับว่าจะเอาอะไรนะครับเป็นพวกผักเป็นอะไรอย่างนี้นะครับเพิ่มได้ตรงนี้ นะ ก็เรียกว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับที่เราอยากกินก็ มีหมดนะครับทั้งผักทั้งเนื้อทั้ง เห็ดอะไรเงี้ยนะครับ เป็นลักษณะอีกแบบหนึ่งอีกร้านอีกลักษณะหนึ่งนะครับที่เมืองฉางซานะครับประเทศจีน นอกจากร้านที่อยู่ใน เป็นภัตตาคารกิน ทั่วๆไปกินบะหมี่หรือกินอะไรใส่จานแล้วเนี่ยกินลักษณะแบบที่ <laughs> เสียบไม้ปิ้ง เสียบไม้ต้มกินอย่างนี้ก็มีนะครับ ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง จะเห็นว่ารอบๆนี่จะเป็นจริงๆวันนี้อากาศค่อนข้างลมแรงนะครับเขาก็เลยจะเอา เต็นท์มาขึงไว้นะครับเพื่อกันลมนะครับกันลมหนาว นี่ครับ ลักษณะอาหารแบบเสียบไม้นะครับที่เมืองฉางซานะครับประเทศจีน พอกินเสร็จเนี่ยเขาก็ค่อยคิดตังค์นะครับ ว่าเรากินไปกี่ไม้ แล้วก็ไม้แต่ละไม้เนี่ยกี่บาทครับกี่หยวน แล้วเราก็ค่อยจ่ายตังค์เขานะครับก็เป็นแบบ Food street ง่ายๆนะครับกินง่ายๆนะครับ ควันร้อนๆเลยนะครับกินร้อนๆนะครับที่ไม้เขาจะมีทาสีแดงนี่คือ2หยวนครึ่ง นะครับ1หยวนก็เท่ากับ 5.4 บาทไทยนะครับ